AEC Kids Channel เสนอ การ์ตูนส่งเสริมการแปรงฟัน ลูกอมน่ากินจังเลยอะ
ลูกห้ามกินลูกอมนะ เดี๋ยวฟันจะผุ
ใช่นะลูก อย่าแอบกินลูกอมเลยนะ เดี๋ยวฟันจะผุเหมือนคุณพ่อนะครับ
จะเอายังไงดีนะ จะแอบกินดีไหมเนี่ย จะแอบกินคุณแม่จะว่าไหม คงไม่เป็นไรหรอก แอบกินนิดนึงละกัน โอ้โห ไอศครีม ช็อกโกแลต ลูกอม อร่อยอ่ะ งุมงำงุมงำ อร่อยจังเลย โอ้ย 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 ทำไมปวดฟันอย่างนี้เนี่ย คุณแม่ช่วยด้วย ปวดฟันครับ
ไหนมาดูซิหูย ฟันผุหมดแล้ว อย่างนี้ต้องไปหาคุณหมอแล้ว
คุณแม่ครับ ลูกไม่อยากไปหาหมอฟันเลยอะครับ ลูกขอไปแปรงฟันแทนได้ไหมครับ คราวหลัง ลูกจะไม่กินลูกอมอีกแล้วครับ
ได้สิครับลูก แต่ว่าถ้าลูกกินลูกอมอีกแล้วฟันผุเนี่ย คุณแม่จะพาไปหาคุณหมอนะครับ